สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมลอง Official นะครับผมวันนี้ผมนะครับจะมารีวิวนะครับ2ตำนานนะครับทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับผมก็จะเป็น โยฮันครัฟนะครับผมกับ ผู้รักษาประตูของเรานะครับก็จะเป็นแอดวินวันเดอร์ซานะครับหรือว่านาซาของเราเองนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมา รีวิวนะครับผมไส้ในของเขาทั้งสองคนกันนะครับว่าเป็นยังไงครับก่อนจะไปรีวิวก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับก็ แอดวินวันเดอร์ซานะครับผมนาซานะครับผมตอนนี้เทรน30 แล้วเนาะ OVR อยู่ที่ 133 นะครับคุณสมบัติก็จะมีการพุ่งตัวนะครับ160 นะครับควบคุมตำแหน่ง 150 นะครับผมแล้วก็ตอบสนอง 173 นะครับการรับลูก 145 นะครับการเตะนะครับ 154 ควบคุมบอล 56 นะครับความว่องไวนะครับ 92 นะครับปฏิกิริยา 164 นะครับสมดุลจะเป็น88 แล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับ 109 นะครับความก้าวร้าว 56 นะครับกระโดด 121 นะครับความเร็วในการวิ่ง 71 นะครับความเร็ว คันเร่งความเร็วนะครับ 178 นะครับผม ลูกโทษนะครับ 124 นะครับการส่งลูกไกลนะครับ 79 การมอง 96 นะครับการส่งลูกใกล้ 113 เปิดบอล 17 เส้นโค้ง 25 ฟรีคิก 14 นะครับการสไลด์แบบ tackle 21 นะครับผม คุณสมบัติภายในส่วนสูง 197 นะครับผมน้ำหนัก 83 นะครับขยันเกมบุกกลางขยันเกมตั้งราวกลางนะครับครึ่งบอลท่า skill นะฉลองท่าดีใจสไลด์แบบเข่านะครับผมแล้วก็จะเป็นพลังแฝงขว้างลูกนะครับผม ตัวนี้มีพลังแฝง1อันนะครับผมแล้วก็จะเป็นมีมงกุฎ3นะครับผมตำนานเนเธอร์แลนด์นะครับผม สรุปจากการลองเล่นนะครับผมนาอาซานะครับเซฟผมให้ 10เนาะเซฟลูกยากผมให้ 9.5 เซฟลูกโหม่งผมให้ 8 นะครับ ออกมาตัดลูกกลางอากาศนะครับผมให้ 9 นะครับป้องกันลูกตั้งแต่ 8 นะครับออกมาตัดลูกบอลนะครับผมหรือวิ่งออกมาตัดเกมนะครับผมให้ 60 นะเปอร์เซ็นต์นะครับผมเล่นบอลกับเท้าให้ A แล้วกันถือว่าโอเคนะไม่ได้ ดีแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับเชื่อม 18 เป็นตัวที่เชื่อมยากนะครับตัวนี้ถ้าเชื่อมได้เป็นผู้เล่นระดับ S นะครับผมนาซานะครับผมตัวนี้ส่วนสูง 197 นะเป็นผู้เล่น ที่ถือว่าดีนะครับผมแต่ไม่ได้ดีมากเพราะว่ามันเชื่อมยากเนาะการที่จะเชื่อมเขาได้นะครับต้องมีกองหลังเนเธอร์แลนด์1ตัวนะครับซึ่งผมแนะนำฟานไดเนาะก็จะเต็ม 18 พอดีนะครับผมแต่ผู้เล่นตัวนี้ที่เขาบอกว่ากากกากอ่ะผมอยากให้ลองเชื่อมให้เต็มก่อนมันอาจจะไม่ได้ดีถึงขั้นกูตัวนะครับแต่ว่าความโหดเขาอาจจะใกล้เคียงกันนะครับผมลองศึกษาวิธีการเชื่อมนะครับผมถ้าเชื่อมกับ ถ้าเชื่อมให้เต็มอ่ะต้องมีกองหลังเนเธอร์แลนด์1ตัว แต่แนะนำก็คือ ฟานไดนะครับผมถ้าเป็นไอคอนยังไงก็เชื่อมไม่เต็มสูงสุดได้แค่16นะครับ ผู้เล่นมันอาจจะไม่เต็ม 100% นะ ผมลองละนะครับผมตัวนี้ถนัดเท้าขวานะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันอ่ะต่อไปนะครับโยฮันคัพครับตัวนี้112เนาะนาซาจะมา110นะครับโยฮันคัพนะครับผมเทน30แล้วเนาะค่า OVR 135นะครับผมเป็นผู้เล่น5ดาวนะตัวนี้คุณสมบัติก็จะมีการเร่งความเร็วนะครับ144ความเร็วในการวิ่ง158นะครับผมการทำประตูนะครับ149นะครับพลังการยิง150การยิงลูกไกล151นะครับควบคุมตำแหน่ง150นะครับลูกโทษนะครับ127นะครับผมลูกวอลเล่146นะครับการส่งลูกใกล้นะครับ144ไอ40นะครับผมการส่งลูกไกลนะครับ132นะครับการมอง142นะครับการเปิดบอล143เนาะฟรีคิก102นะครับเส้นโค้ง131นะครับการเลี้ยงลูก168การควบคุมบอล148แล้วก็ปฏิกิริยา140นะครับผมความว่องไว160สมดุล145ประกบ62แท็กเกิลนะครับ62แล้วก็สไลด์แบบแท็กเกิล64นะครับการรับรู้นะครับ70นะครับลูกโหม่งนะครับ120นะครับความก้าวร้าวนะครับ10นะครับผมความแข็งแกร่งนะครับ117นะครับแล้วก็กระโดดนะครับ107นะครับตัวนี้ คุณสมบัติภายในนะครับส่วนสูง180นะครับน้ำหนัก70แล้วก็ขยันในเกมบุกสูงนะครับขยันในเกมตั้งรับกลางนะครับกำหนดท่าสกิลจะเป็น rainbow นะครับแล้วก็ฉลองดีใจคือกระโดดอัปเปอร์คัตพลังแฝง4อย่างนะครับก็จะมีความเป็นผู้นำเหนือชั้นแล้วก็ playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ทรงเขามันไม่เหมือน ST นะครับมันเหมือน CAM นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปจากการลองเล่นกันนะครับผม ตัวนี้นะครับจบสกอร์นะครับผมให้ 9.5 ยิงไกลผมให้9นะครับปั่นโค้งผมให้9นะครับโหม่งผมให้ 9.5 นะครับหาช่องผมให้9นะครับจุดโทษนะครับผมให้ S บวกนะครับฟรีคิกยิงได้นะครับผมให้ A นะครับยืนตำแหน่ง S บวกความเร็วในการวิ่งผมให้9นะครับสปีดต้นผมให้9นะครับความคล่องตัวผมให้ 9.5 ใช้สกิลผมให้ 9.5 แข็งแกร่งผมให้9นะครับความอึดผมให้9แล้วก็หน้าเดี่ยวผมให้ S บวกหน้าคู่ S บวกเนาะตัวนี้ เรื่อง การจบสกอร์นะถือว่าดีอยู่แล้วนะครับเรื่องการยิงไกลก็โอเคปั่นโค้งก็โอเคนะครับเรื่องโหม่งดีนะครับผมแต่ว่ายิงไกลกับปั่นโค้งผมยังไม่ให้สุดนะเพราะว่ามันอาจจะยังดูแบบ ไม่สุดเท่าไหร่นะครับผมแต่ หาช่องนะครับผมให้9เพราะว่าเขาไม่ค่อยขึ้นไปนะครับผมเขาเป็นเหมือน CAM เขาไม่ใช่เหมือน ST นะครับทรงเขาจะยืนรอต่ำนะครับรอยิงแถว2อะไรเงี้ยหน้าคู่โอเคแต่บังคับให้เขาเล่นหน้าเดี่ยวเขาจะโหดเช่น แผน 4-2-3-1 อะไรที่ไม่ใช่มีปีกไปพ่วงเป็นหน้า3นะครับให้เขาอยู่หน้าเดี่ยวๆยืนบังคับให้ยืนเดี่ยวเขาเล่นดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาไปเล่นแผนแบบพวกหน้า3อะไรเขาจะลงหุบเข้ามาแล้วให้ปีกเข้าไปนะครับมันจะเป็น เหมือนปั้นปีกมากกว่านะครับตำแหน่งจริงๆเขาก็เหมือน SCF หรือว่า CAM นะครับเล่นได้ทั้งหน้าต่ำและหน้ารุกนะผมเป็นกองหน้าตัวจบสกอร์นะครับ ทีนี้เรื่องความเร็วก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะครับแล้วก็ความคล่องตัวโอเคเลยเป็นผู้เล่น5ดาวนะใช้ skill ก็โหดอยู่แล้วแข็งแกร่งผมให้9เนาะยังมีจังหวะที่โดนเบียดล้มอยู่นะครับผมตัวเขาโยงๆเกินไปเนาะความอึดก็9นะครับเล่นได้จบเกมแน่นอนครับตัวนี้ถ้าเล่นหน้าคู่นะหน้าเดี่ยวก็อาจจะหาสำรองไว้ให้เขาก็ได้นะครับผมอาจจะเปลี่ยนประมาณนาทีที่70หรือ80นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกับเขากันครับก็ก่อนจะไปลองเล่นก็ย้ำนะครับฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมครับมาดูกันนะครับ โอเคครับมาลองเล่นเขากันนะครับโอ้โหกำลังจะขึ้น 1.1 แล้วนะก็ 1.1M นะครับผมตอนนี้อยู่แรง 1M เนาะ ก็เจอแต่โหดเลยนะครับผมของเขามาในแผนของผมมาในแผน 4-3-3 Holding เนาะของเขาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ของเขาจะมาในแผน 4-1-2-1-2 นาวโหลดนะครับผม โอเค เราได้เคลียร์ก่อนนะครับผมเพราะว่าบ้านเราเนาะโอเคคาฟูเคลียร์มาให้เวนิส ไหลมารองโซ่ให้มาคาฟู จังหวะนี้ คาฟูวนสวยให้มาโรดิโก้โรดิโก้ใช้ skill หลบมาเฮนันเดสเบียดอยู่โยนมาแล้วก็โยฮันครับเรียบร้อยเลยนะครับ 1-0 โอ้โห นาทีที่5ครับโอ้โหเริ่มเคลียร์ก่อนนะทำเกมแล้วก็โยนเข้าไปนะ เรียบร้อยเลยนะครับผม ดูภาพช้าเหมือนจะไม่มีอะไรโรดิโก้โยนเล่นๆไปนะครับเผื่อได้แล้วก็ได้จริงๆนะครับผมโยฮันครับ 1-0 นะครับ จังหวะนี้เขาเคลียร์เนาะฟานบาเทนให้มาชไนเดอร์ไหลมาลูกนี้น่าจะใช้สูตรผิดเนาะน่าจะโยนแหละดูเลย จังหวะนี้คานาวาโร่ยังตัดได้อยู่ ให้มาที่คาฟู คาฟูมาให้มาที่ กุลิบแล้วบอลถึงกุลิบกุลิบแทงมาที่ทางกลับซ้ายโดยเวนิซิอุส เวนิซิอุส ยิงแล้วโอ้โหเซฟไม่ได้โดยปีเตอร์เช็คนะครับผม โอ้เอาเรื่องนะตัวนี้ เตะมุมโยนไปแล้วก็โยฮันครับเรียบร้อย 2-0 นะครับ ลุ้นแฮตทริกแล้วนะครับผมโอ้โห โยฮันครับโอ้โหลูกโหม่ง2ลูกเลย เป็นผู้เล่นที่ถือว่าโหม่งดีนะตัวนี้บอกเลย มันสูงอะเนาะโอ้โหแต่ว่า หาช่องโหม่งอาจจะยัง ไม่ได้เต็มร้อยนะจังหวะ เขาเรียกอะไร บอลโยนนะแต่ถ้าบอลเตะมุมอะได้อยู่นะครับ ติดนะครับผมเดวิดสวย โยฮันครับ แทงมาลูกนี้ โรดิโก้จี้มาวนกลับโรดิโก้แทงมาให้ที่โยฮันครับโยฮันครับยังได้อยู่เดวิดคืนมาติด เฟอร์นันเดส แทงมาที่ ไคเวิร์ดไหลมา แพทริกไคเวิร์ดไหลมาฟานบัตเทนยังไงเข้ามาข้างในติดคานาวาโลนะครับผมอลองโซ่ไหลมา ลูกนี้โยฮันครับสวย จังหวะนี้โรดิโก้จี้มาจี้มา โอ้ยังได้อยู่นะครับ แทงมาอย่างนี้ โดนโยฮันครับเบียดไป เฟรนันเด ไหลมา ปุสกัตยังติดคานาวาโล ลูกนี้ลองโซ่ให้มากุลิปให้มาที่โยฮันครับ โยฮันครับจี้มาฝั่งซ้ายกระชากหนีมา โยฮันครับโอ้โหโยฮันครับ เอาเรื่องหลบมาสวยโยฮันครับถ้าหลบวีดิตได้อีกทีแล้วเรียบร้อยแน่นอนนะครับ น่าจะจบครึ่งแรกแล้วล่ะครับผม จังหวะนี้จบครึ่งแรกแล้วเนาะถ้าผมเรียกโยฮันครับว่าคาฟูก็รวนๆนิดนึงนะครับอย่าว่ากันนะครับผมเพราะว่าชอบเรียกผิดเนาะคาฟูกับโยฮันครับมันตัว C เหมือนกันนะ โอเคจังหวะนี้ไคเวิร์ดเขาได้เคลียร์นะครับ เชไนเดอร์ ไหลอีกแก ถ้าเขาโยนมานี่น่าจะได้นะจังหวะนี้น่าจะเป็นลูกสูตรเขาซ้อมมาแหละ คีนไหลมาที่อาฟังโซเดวิดจี้มา ให้มาที่ วินิต ให้มาที่โยฮันครับยังไงวนอยู่แล้วหลบมาแล้วโยฮันครับเรียบร้อยนะครับผมแฮตทริกไปแล้ว 3-0 นะครับ แฮตทริกโดยโยฮันครับนะครับผม โอ้โหดู วนหลบจนได้นะครับแล้วก็ยิงด้วยซ้ายนะเรียบร้อยเลยโล่งๆจ่อๆอย่างเงี้ยไม่เหลือหรอกนะครับผม แล้วอยู่ในระยะถ้าเกิดว่านอกกรอบเขตโทษก็ยังจะติดเซฟหน่อยนะครับผมถ้าเข้ากรอบไปนี่ไม่เหลือนะครับ นี่ปุสกัตไหลมา ส่งมาติดวินิซิอุสนะครับโอ้โหผมตั้งอัตโนมัติไว้ขออภัยนะครับน่าจะ ไม่เป็นไรดูนาซาแล้วกันนะครับผมยังเหลือนาซาอยู่เผื่อมีช็อตเซฟนะครับ ลูกนี้โยนมาแล้วก็มงไม่ตรงกรอบนะครับผม ยังมงสกัดไว้ได้นะครับ เขาได้เตะมุมนะเขาโยนมาแล้วก็มง นาซาวิ่งออกไปแล้วก็ ยังเซฟไว้ได้นะ โอ้โหติดเซฟนาซานะครับโยนมาอีกที ลูกนี้เข้า เกือบวอลเล่ได้นะยังติดยังช่วยกันได้ดีอยู่วีดิต ฟันบัตเทนเสียบ ลูกนี้เอาบอลถึงปุตกัตโยนมาอย่างกุลิป ลูกนี้เชไนเดอร์โอ้โหบอลเร็วมากเลยนะครับผมจังหวะนี้พากไม่ทันแล้วไคเวิร์ด ยังติดอยู่ ไหลมาที่ฟันบัตเทนให้มาลูกนี้โอ้โหล้ำหน้านะครับถ้าไม่ล้ำหน้าน่าจะจบอีกได้สกอร์ได้นะหลุดขนาดนี้โอ้โหนิดเดียวเนาะ ให้สวยแล้วนะ ล้ำหน้าครับผม เปลี่ยนตัวนะกุลิปเอาเซดอฟลงมาครับ นี้ไหลมา บอลอยู่ที่เวเนอร์แทงมา โยนมาโดยฮาคิมมี่แล้วมงโอ้โหนะซาเซฟนะครับ จังหวะนี้โอ้โห เซฟไว้ได้นะครับ เกือบแล้วเตะมุมอีกทีนึงโยนมามง คานาวาโรแล้วก็นาซารับไว้นะครับลูกนี้ วีดิดุจัดนะครับ ไหลมาเดวิดนะครับผมขึ้นเกมมาวินิซิอุสใช้ความเร็ววินิซิอุสไหลมาที่ฟานบัตเทน ฟานบัตเทนยังไง ฟานบัตเทนคึงบอลรออยู่แล้วให้มาที่วินิซิอุสวอลเล่เลยเรียบร้อย 4-0 นะครับเอาจนได้นะครับ โอ้โห นาทีที่ 88 นะครับผมดู ใช้ความสามารถเฉพาะตัวหลบมาแล้วยกบอลมาให้วอลเล่แล้วก็เรียบร้อยเลยนะครับวินิซิอุส วินิส ลูกนี้ 4-0 โดยวินิสนะครับผม ไหลมา ล้ำหน้านะครับลูกสูตรเขานะผมเห็นเขาพยายามทำหลายรอบแล้วแต่ผมว่าถ้าใช้เป็นบอลโยนน่าจะหลุดหลายรอบอยู่ ถ้าใช้เป็นลูกเขี่ยเนาะแต่ผมทำไม่เป็นนะลูกสูตรเนี่ยไม่รู้เขาทำกันยังไงนะ บอล ให้มาเลยนะซานะครับผมถ่วงเวลาแล้วจังหวะนี้ว่าไงมันจบละไม่เอาแล้วหลบสวยนะซาเล่นบอลกับเท้าถือว่าดีนะครับผมจบเกม 4-0 นะครับก็อาจจะมี เสียดายฟัน ครับโยฮันครับอะอยู่ไม่จบนะครับผมถ้าโยฮันครับอยู่จบนะน่าจะมีประตูเพิ่มนะครับแต่ก็แฮตทริกแล้วล่ะแล้วก็ดูนะซาเซฟไปหลายช็อตอยู่นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับขอบคุณครับ